กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอให้มีความสุข โชคดีในทุกๆวัน
เรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เนี่ยนะครับ ผมว่ามันอาจจะเปลี่ยนภาพจำที่หลายๆ คนมีต่อของสิ่งหนึ่งไปเลย ตลอดกาลเลยก็ได้ครับ เอาล่ะครับ ลองหลับตานึกภาพตามกันดูนะ พอพูดคำว่าเลื่อยไฟฟ้า หรือ Chainsaw เนี่ย ภาพอะไรลอยขึ้นมาในหัวเป็นอย่างแรกเลยครับ ใช่เลย ส่วนใหญ่ก็คงจะนึกภาพคล้ายๆกันใช่ไหมครับ แบบไม่ฆาตกรโรคจิตในหนังสยองขวัญก็ต้องเป็นช่างตัดไม้กล้ามใหญ่ๆกำลังโค่นต้นไม้ยักษ์อะไรแบบนั้น คือภาพรวมๆเลยเนี่ย ภาพจำของเลื่อยไฟฟ้ามันคือความรุนแรง พลัง แล้วก็การทำลายล้างล้วนๆเลย แต่จะเป็นยังไงครับ ถ้าผมบอกว่า ภาพลักษณ์ที่น่ากลัว น่าเกรงขามทั้งหมดนั้นน่ะ มันตรงกันข้ามกับจุดกำเนิดจริง ๆ ของมัน แบบคนละขั้วเลย เอาล่ะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ไอ้ภาพที่เราคุ้นๆกันเนี่ย พอมาเจอกับจุดเริ่มต้นที่แบบไม่มีใครคาดคิดมาก่อน มันจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย ดูตารางเทียบนี้สิครับ คือมันพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะ จากที่เรามองว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของความรุนแรง ความจริงคือมันเกิดมาเพื่อการแพทย์ จากภาพของการทำลายล้าง กลายเป็นเรื่องของการให้ชีวิต และจากในป่าลึกหรือในหนังสยองขวัญ ไม่น่าเชื่อว่าจุดเริ่มต้นจริง ๆ ของมันกลับอยู่ในห้องคลอดครับ ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิดจริง ๆ จุดกำเนิดของเจ้าเครื่องมือชิ้นนี้ มันอยู่ในห้องคลอดจริง ๆ บรรพบุรุษของเลื่อยไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ถูกประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อช่วยในการคลอดลูก โห มันเหลือเชื่อมากๆเลยใช่ไหมครับ งั้นเรามาย้อนเวลากลับไปดูกันดีกว่าว่า เรื่องทั้งหมดมันเป็นมายังไงกันแน่ คือเพื่อให้เข้าใจได้จริง ๆ ว่าทำไมเครื่องมือหน้าตาโหดๆแบบนี้ ถึงไปอยู่ในห้องคลอดได้ เราต้องย้อนเวลากลับไปครับ กลับไปสู่ยุคที่เรียกได้ว่า เป็นฝันร้ายเลย ศตวรรษที่ สิบแปด ครับ ยุคที่การคลอดลูกแต่ละครั้งเนี่ยมันอันตรายถึงชีวิตเลยทีเดียว ช่วงปลายปลายยุค พันเจ็ดร้อย นะครับ ตอนนั้นวงการแพทย์เจอปัญหาใหญ่มากๆเลย นั่นก็คือภาวะที่เรียกว่าการคลอดติดขัด คือเด็กออกมาไม่ได้นั่นเองครับ ซึ่งถ้าปล่อยไว้นะครับผลก็คือเสียชีวิตทั้งแม่ทั้งลูกเลย แล้วจะผ่าคลอดล่ะ การผ่าคลอดหรือ C-section ตอนนั้นก็อันตรายสุดๆ เหมือนกัน เพราะอะไร เพราะมันยังไม่มียาชา ไม่มีความรู้เรื่องการฆ่าเชื้อเลยครับทำไปก็แทบไม่ต่างจากส่งไปตายเลย พอผ่าคลอดก็ไม่ได้ มันก็เลยเหลือทางเลือกสุดท้ายที่บอกได้เลยว่าโหดร้ายมากๆครับ วิธีการนี้เรียกว่า Symphysiotomy มันคือการใช้เครื่องมือตัดหรือเลื่อยกระดูกอ่อนตรงบริเวณหัวหน่าวของผู้เป็นแม่นะครับ เพื่อให้กระดูกเชิงกรานมันแบะออกขยายออกให้กว้างพอที่เด็กจะผ่านออกมาได้ ลองนึกภาพตามนะครับ ย้ำอีกทีว่ายุคนั้นน่ะไม่มียาชานะครับ คุณแม่ต้องทนรับความเจ็บปวดทั้งหมดนี้แบบมีสติเต็มร้อยเลย แพทย์ก็จะใช้มีดผ่าตัดเล็กๆ กับเลื่อยมืออันเล็กๆ ค่อยๆทำไป ซึ่งแน่นอนว่ามันช้ามาก เจ็บปวดแบบไม่รู้จะหาคำไหนมาบรรยายเลย แล้วก็ยังสร้างความเสียหายให้เนื้อเยื่อเยอะมากอีกด้วย มันคือฝันร้ายชัดๆเลยครับ แต่ก็นั่นแหละครับ ในฝันร้ายที่สุด มันก็มักจะมีแสงสว่างเสมอ และจากความโหดร้ายนี้เอง มันได้จุดประกายให้เกิดสิ่งประดิษฐ์ชิ้นหนึ่งขึ้นมา ที่เราอาจจะเรียกได้ว่า เป็นนวัตกรรมแห่งความเมตตาเลยก็ได้ครับ เป็นจุดเริ่มต้นของเครื่องมือที่ไม่ได้สร้างมาเพื่อทำลาย แต่สร้างมาเพื่อช่วยเหลือและรักษาชีวิตโดยแท้ เรื่องราวมาถึงจุดเปลี่ยนครับ ในราวๆปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า มีแพทย์ชาวสกอตแลนด์สองคน ชื่อว่า John Aitken กับ James Jeffray สองคนนี้แหละครับที่เกิดไอเดียขึ้นมา ว่าจะต้องปฏิวัติกระบวนการที่แสนเจ็บปวดนี้ให้ได้ สิ่งที่พวกเขาสร้างขึ้นมาเนี่ย หน้าตามันยังไม่เหมือนเลื่อยไฟฟ้าที่เราเห็นเห็นกันวันนี้นะครับ มันคือเลื่อยโซ่แบบใช้มือหมุน ลองนึกภาพตามนะครับ มันจะคล้ายๆ มีดทำครัวอันใหญ่ ๆ เลย แล้วก็มีโซ่ที่มีฟันเลื่อยเล็กๆๆๆพันอยู่รอบใบมีด แล้วก็มีด้ามให้เราใช้มือหมุนเอา เป้าหมายหลักของมันเลยก็คือ ความแม่นยำ และที่สำคัญที่สุดคือความเร็ว เพื่อให้การตัดกระดูกมันจบเร็วขึ้น และสร้างความเสียหายน้อยกว่าเดิมให้ได้มากที่สุด และนี่คือหัวใจของเรื่องเลยครับ ในโลกที่มันไม่มียาชา ความเร็วก็คือความเมตตานั่นเอง ยิ่งทำเสร็จเร็วเท่าไหร่ คนไข้ก็ยิ่งทรมานน้อยลงเท่านั้น แล้วมันก็ยังช่วยลดความเสียหายต่อเนื้อเยื่อรอบๆด้วย สุดยอดไปเลยใช่ไหมครับ และเจ้าเครื่องมือนี้แหละครับ ที่ถูกตั้งชื่อว่า Osteotome ซึ่งก็แปลตรงๆเลยว่า เครื่องมือตัดกระดูก คำถามต่อไปก็คือ แล้วไอ้เจ้าเครื่องมือแพทย์ที่เกิดจากความเมตตานี้ มันเดินทางจากกระดูกในห้องคลอด ไปสู่ท่อนซุงในป่าได้ยังไงกัน อ่า เดี๋ยวเราจะมาตามดูเส้นทางวิวัฒนาการที่แบบน่าทึ่งมากๆของมันกันต่อเลยครับ เส้นทางของมันนี่สุดยอดมากเลยนะครับ คือเริ่มจากปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า เป็น Osteotome ในห้องคลอดใช่ไหมครับ พอมาปี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ มันก็ถูกเอาไปพัฒนาต่อยอดให้ใช้ผ่าตัดกระดูกส่วนอื่น ๆ ได้ด้วย เวลาผ่านไปจนถึงต้นยุค หนึ่งพันเก้าร้อย ไอเดียของมันก็ถูกดึงไปใช้กับการตัดไม้ และจุดเปลี่ยนครั้งสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือช่วงยุค หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ครับ พอมันมีเครื่องยนต์สันดาปเล็ก ๆ เกิดขึ้นมาปุ๊บ เจ้าเครื่องมือนี้ก็ได้เวลาแปลงร่าง กลายเป็นเลื่อยไฟฟ้าพลังสูงอย่างที่เราคุ้นเคยกันดี ผมว่าจุดเปลี่ยนสำคัญที่สุดเลยนะ มันต้องเกิดขึ้นตอนที่มีใครสักคนปิ๊งไอเดียขึ้นมา แล้วก็ตั้งคำถามง่าย ๆ เลยว่า เฮ้ ถ้าไอ้นี่มันตัดกระดูกได้ ทำไมมันจะตัดไม้ไม่ได้ล่ะ แค่นี้แหละครับ คำถามง่ายๆ แค่นี้เลยที่เปลี่ยนโฉมหน้าของมันไปตลอดกาล คือถ้าเราเอามาเทียบกันดูเนี่ยจะเห็นภาพชัดเจนมากเลยครับ จากของเดิมที่เป็น Osteotome อันเล็กๆ ฟันละเอียดละเอียดต้องใช้มือค่อยๆ หมุนอย่างเบามือใช่ไหมครับ มันกลายร่างเป็นของที่ใหญ่ขึ้นมาก โซ่ก็เปลี่ยนเป็นแบบฟันหยาบๆ แข็งแรงทนทาน และที่เปลี่ยนไปมากที่สุดก็คือ มันไม่ได้ใช้แรงคนอีกต่อไปแล้วครับ แต่ใช้พลังจากเครื่องยนต์แทน แล้วในที่สุดจากเครื่องมือที่เคยช่วยให้กำเนิดชีวิต มันก็แปลงร่างกลายเป็นสัญลักษณ์ของพลังและอำนาจไปอย่างสมบูรณ์ ลองนึกดูสิครับว่า เสียงของมัน เสียงที่ครั้งหนึ่งเคยหมายถึงความหวังในห้องผ่าตัดที่เงียบเชียบ ตอนนี้ความหมายของเสียงนั้นมันเปลี่ยนไปแบบ คนละเรื่องเลย ภาพเปรียบเทียบนี้มันสรุปทุกอย่างได้ดีจริง ๆ ครับ คือจากเครื่องมือเพื่อการให้ชีวิต ในบรรยากาศที่เงียบและตึงเครียดของห้องคลอด มันกลายมาเป็นเครื่องมือสำหรับโค่นต้นไม้ ที่มีเสียงคำรามดังกึกก้อง จากสัญลักษณ์แห่งความหวังทางการแพทย์ กลายมาเป็นสัญลักษณ์ของพลังดิบในป่าใหญ่ และท้ายที่สุดก็กลายมาเป็นไอเทมสุดสยองในโลกภาพยนตร์ไปซะอย่างนั้น เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งสำคัญที่สุดที่เราได้เรียนรู้จากเรื่องนี้ก็คือ รากเหง้าจริง ๆ ของเลื่อยไฟฟ้าเนี่ยมันไม่ได้มาจากป่าหรือความรุนแรงเลยนะครับ แต่มันมาจากความพยายามอย่างสุดความสามารถของมนุษย์ ที่จะช่วยให้ชีวิตใหม่ ๆ ได้เกิดมาบนโลกใบนี้อย่างปลอดภัยที่สุด เท่าที่เทคโนโลยีในยุคนั้นจะทำได้ และสุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามเอาไว้ให้คิดกันเล่น ๆ ครับว่า ครั้งต่อไปที่ได้ยินเสียงเลื่อยไฟฟ้าดังขึ้นมา หรือเห็นภาพของมันจากที่ไหนก็ตาม ภาพในหัวที่นึกถึงจะยังเป็นภาพเดิม ๆ อยู่หรือเปล่า ในเมื่อตอนนี้เราทุกคนได้รู้ความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเสียงคำรามของมันแล้ว